รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อยากจะหาอาหารเหนือกินจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปถึงแม้ว่าเครื่องจะเยอะมีความพิถีพิถันแต่เราก็สามารถทำเองได้ที่บ้านอาหารเหนือลำขนาดวันนี้เราจะทำกินเองถึงสามเมนูรับรองว่าอร่อยได้ที่บ้านไม่ต้องขับรถขึ้นเขาขึ้นดอยไปถึงภาคเหนือก็ลำขนาดไม่แพ้กันเจ้า มาเริ่มกันที่เมนูแรกเลยแกงฮังเล พอนึกถึงอาหารเหนือนะครับเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยจะนึกถึงความอร่อยกลมกล่อมของแกงฮังเลเป็นอันดับแรกเลยนะครับฮินเนี่ยแปลว่าแกงในภาษาพม่านะครับส่วนเลแปลว่าหมูเพราะฉะนั้นเนี่ยแกงฮังเลของเราก็เลยกลายเป็นแกงหมูต้มนั่นเองนะครับทั้งหมูสามชั้นหมูเนื้อแดงเนี่ยต้มเคี่ยวให้นุ่มกลมกล่อมนะครับบวกกับเครื่องแกงเครื่องเทศต่างๆเนี่ยทำให้แกงฮังเลของเราเนี่ยอร่อยมากๆและวันนี้นะครับเราจะมาทำแกงฮังเลกินเองที่บ้านนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ แกงฮังเลนะครับประกอบด้วยหมูนะครับซึ่งปกติเราจะใช้หมูเนื้อแดงผสมกับหมูสามชั้นนะครับแต่วันนี้เนี่ยเราจะใช้หมูสามชั้นเต็มๆเลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พริกแกงคั่ววันนี้เราใช้พริกแกงคั่วสำเร็จผมก็จะเพิ่มความหอมของเครื่องเทศสมุนไพรเข้าไปโดยที่จะปั่นข่าตะไคร้แล้วก็กระเทียมหอมแดงลงไปเพิ่มนะครับเครื่องปรุงรสต่างๆนะครับและส่วนผสมสุดท้ายนะครับผงฮังเลนะครับหรือว่าถ้าหาผงฮังเลไม่ได้ก็ใช้ผงมาซาล่าแทนได้นะครับโอ้โหส่วนประกอบเยอะมากมียี่หร่าลูกผักชีอบเชยกานพลูและอื่นๆอีกมากมายนะครับทำยาก ซื้อเอามาใช้ดีกว่านะครับเป็นผงแบบนี้นี่นะครับถ้าไม่มี ผง ฮังเลนะครับก็ไม่ใช่แกงฮังเลนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับเริ่มต้นจากการที่เอาเครื่องเทศที่ผมจะใส่เพิ่มเนี่ยมาปั่นก่อนนะครับมีตะไคร้ข่ากระเทียมหอมแดงเตรียมไว้เลย หั่นเป็นเป็นชิ้นเล็ก ข่าใส่ นิดนึง กระเทียมหอมแดงนี่ใส่เป็นอย่างนี้เลยเดี๋ยวเราจะปั่นทุกอย่างให้ละเอียดนะครับเราจะใส่เพิ่มเข้าไปในแกงฮังเลของเราให้แบบมันหอมสดชื่น ปึ๊บ นำลงเครื่องปั่นเลยนะครับ ใส่น้ำไปหน่อย ให้ปั่นง่ายนะครับ เท่านั้นเองแล้วก็เอาเข้าเครื่องปั่นได้เลย ต่อไปนะครับหมูสามชั้นของเรานี่หั่นเป็นชิ้นขนาดหนึ่งนิ้วนะครับเวลาไปตุ๋นแล้วแบบเวลาคนนุ่มเนี่ยมันจะได้แบบ เป็นชิ้นเป็นอันหน่อย แกงฮังเลนะครับถ้าใครชอบกินพวก หมูนุ่มๆมันๆนะ แกงฮังเลนี่ใช่เลยหลังจากนั้นนะครับเราจะเอาหมูสามชั้นที่หั่นเป็นชิ้นแล้วนะครับไปเคล้ากับพริกแกงคั่วให้ทั่วเลยนะครับ พริกแกงคั่วนี่ใช้ประมาณนี้ประมาณนี้จริงๆแล้วตามชอบเลยเพราะจะให้ความเผ็ดและสีสัน แล้วก็เคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ ใช้ช้อนก่อน จากนั้นเนี่ยก็ใช้มือเลย เนี่ยมือเนี่ยเราก็จะนวดให้แกงคั่วของเราเนี่ยพริกแกงคั่วของเรามันติดหมู เคล้าเสร็จแล้วนะครับ เราจะเอาหมูไปคั่วก่อนจากนั้นค่อยเอาเครื่องต่างๆตามลงไปนะครับ พอเริ่มร้อนเนี่ยเราจะเอาหมูลงคั่วเลย ขั้นตอนการคั่วหมูนะครับเราจะไม่ใช้ไฟแรงมากเพราะว่า เครื่องแกงของเราที่เราเอาไปเคลือบหมูทั้งหมดเนี่ยมันจะไหม้ซะก่อนนะครับเราต้องใช้ไฟกลางค่อนอ่อนค่อยๆคั่ว พอหมูเราเริ่มสุกนะครับเราจะใส่ตัวสมุนไพรที่เราปั่นเพิ่มเข้ามานะครับขั้นนี้เนี่ยก็แล้วแต่จะใส่ไม่ใส่ก็แล้วแต่ความชอบผัดด้วยให้สมุนไพรเราหอมเหมือนกัน อ่าตอนนี้หมูเราสุกหอมแล้วนะครับเราจะ เทน้ำลงเคี่ยว เราจะใส่น้ำให้ให้พอทั่วหมูเท่านั้นนะครับ ระหว่างทางในการเคี่ยวเนี่ย ถ้าน้ำงวดจนเกินไปแห้งไปเนี่ยเราก็เติมน้ำเข้าไปใหม่ได้แนะนำว่าประมาณสัก สี่สิบห้านาทีหนึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งถ้าใครต้องการนุ่มกว่านั้นก็เคี่ยวต่อไปอีก หมูเราก็งวดขึ้นระดับหนึ่งแล้วนะครับหมูเริ่มนุ่มละระหว่างที่เรารอเคี่ยวตอนนี้เนี่ยไปเตรียมเครื่องอื่นๆก่อนนะครับหอมแดงนะเราจะซอยหอมแดงลงไปด้วย หอมแดงนะครับแล้วเราก็จะซอยขิงลงไปด้วย ขิงเราก็ซอยเป็นเส้นไว้เลย ตอนนี้ กลับมาดูที่หม้อนะครับ เครื่องเรางวดกำลังดีแล้วนะครับเราจะใส่หอมแดงกระเทียมแล้วก็ ขิงที่เราซอยเตรียมไว้เลยนะครับใส่หอมแดงก่อน กระเทียมก็ใส่ไปเลย ขิงนะครับใส่ไปเลย เราจะเคี่ยวต่อนะครับให้น้ำแกงฮังเลของเรางวดกว่านี้นะครับแล้วหอมกระเทียมขิงเราสุกดีนะครับระหว่างที่รอน้ำแกงฮังเลของเรางวดนะครับเราก็เริ่มปรุงได้เลยนะครับเริ่มจากผงแกงฮังเลของเราก่อนเลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับเราจะใส่ซีอิ๊วดำเพื่อเพิ่มสีสันให้กับแกงฮังเลของเรานะครับ แล้วก็ ปรุงรสด้วยเกลือน้ำตาลปี๊บนะครับช้อนครึ่ง น้ำมะขามเปียก คนให้ส่วนผสมเข้ากันเลย แกงฮังเลของเราก็เสร็จแล้วนะครับน้ำแกงเนี่ย เขาเรียกว่า น้ำแกงขลุกขลิกข้นกำลังได้ที่ นี่ข้นมากกำลังได้ที่เลยกำลังดีเวลาไปราดกินกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ย ขอให้บอก เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าชอบมากเลยตอนนี้เนี่ย หมูสามชั้นกระเทียมต้องเอามาด้วย ชิมกันเลยนะครับ ทุกอย่างเนี่ย นุ่ม หมูสามชั้นติดหนังมาด้วย หนังแบบนุ่มกรึบเลย รสชาติเข้มข้นมากหวานนำหอมเครื่องแกงกินเจอกระเทียมเจอขิงนะครับถ้าได้กินกับข้าวสวยข้าวใหม่หุงหอมๆ เราลงจานกันเลยนะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับเราก็จะได้แกงฮังเลที่กลมกล่อมหอมหวานลำแต๊ๆแล้วนะครับ เห็นไหมล่ะครับว่าไม่ต้องขึ้นเขาขึ้นดอยไปถึงภาคเหนือเราก็สามารถทำอาหารเหนือกินเองได้ที่บ้านเมนูที่เหลือรับรองว่าทำง่ายและลำแต๊ๆไม่แพ้กันนะเจ้า